สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมพามา เที่ยวทุ่งนานะครับเป็นทุ่งนาผมเองนะครับ พิกัดอยู่ที่ ตำบลกระเทียมนะครับอำเภอสังขะนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ ภาษาถิ่นตรงนี้นะครับเป็นภาษา เขมรนะครับ เขมรสุรินทร์นะครับพี่น้องครับ ไม่ใช่เขมรฝั่งกัมพูชานะครับ สำเนียงจะแตกต่างกันนะครับหรือคำพูดบางคำจะ ไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะเหมือนกับลาวฝั่งไทยนะครับกับลาวฝั่ง พี่น้องฝั่งลาวนะครับจะแตกต่างแตกต่างกันนิดนิดนิดนะครับขออภัยนะครับ ลิ้นไม่ไป <coughs> ตรงนี้เป็นบ่อบ่อลึกนะครับเป็นบ่อโบราณนะครับ สมัยอดีตก็ ตอนนี้เป็นแหล่งที่ มีน้ำใช้นะครับของหมู่บ้านนะครับเป็นมรดกของปู่ย่านะครับ ที่ทำไว้นะครับในรุ่นพ่อผมก็จะใช้ แมคโครขุดนะครับ ก็ลึกนะครับประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับ เป็น เป็นบ่อที่มีปลาไหลกับปลาดุกชุกชุมนะครับ เนื่องจาก พ่อเคยเอา เอา กระดูกวัวนะครับถ้าผมจำได้นะครับตั้งแต่ผมเด็กๆนะครับพ่อพามา ขุด ขุดเอากระดูกวัวนะครับเพื่อฝังนะครับเพื่อล่อปลาดุกปลาไหลให้มาอยู่นะครับ กับพื้นเดิมก็ มีปลาชุกชุมอยู่แล้วนะครับ อพอเรา ใส่เทคนิคเข้าไปนะครับก็จะมี พวกปลากินเนื้อนะครับ หรือปลาไหลนะครับที่จะได้กลิ่นคาวของ เศษเนื้อนะครับหรือกระดูกสัตว์นะครับก็จะเข้ามานะครับ ปลาดุกในช่วง เกี่ยวข้าวที่ผ่านมานะครับ น้องเคยได้ได้ ขายให้พวก พ่อค้าสูบปลานะครับก็จะมีปลาดุกที่ เยอะมากมายนะครับมหาศาลนะครับก็ยังจับไม่หมดนะครับก็น่าจะ เป็น พ่อแม่พันธุ์ในยุคนี้นะครับด้านขอบข้างๆนะครับผมก็จะปลูก หญ้าขนกับหญ้ากินนีนะครับ ที่ใช้เลี้ยงสัตว์นะครับก็ จากที่ ไม่เคยมาใกล้มาดูแลนะครับก็มามากขึ้นนะครับพี่น้องครับ เป็นแหล่งรวม อา อาหารสัตว์อาหารคนนะครับก็ อันนี้ประยุกต์ ปลูกหญ้ากินนีนะครับพี่น้องครับ เอาไว้เลี้ยงสัตว์นะครับอันนี้ปลูกเมื่อกี้นะครับนี่ครับรอยขุดใหม่ๆนะครับ คลิปผมเป็นคลิปที่บ้านๆนะครับไม่ได้ตัดต่ออะไรก็บรรยายไปเรื่อยๆนะครับเพื่อแลกเปลี่ยน เรียนรู้ให้พี่น้องได้ เอา สิ่งดีๆนะครับ ไปประยุกต์ใช้นะครับ เรามี อาหารสัตว์มีที่เลี้ยงวัวนะครับ มีปลากินนะครับ ก็ เป็นแหล่งอาหารครอบครัวนะครับ เป็นที่ทำงานนะครับ เลี้ยงวัวก็ได้ประโยชน์นะครับ ถ้าเรามีอาหารสัตว์มากพอก็ จะเป็นเรื่องสนุกนะครับ ถ้าเราไม่มีนะครับ มันก็จะเป็นความทุกข์นะครับ ที่เราต้องหาซื้อหัวอาหารซื้อหญ้าซื้ออะไรให้มันกินนะครับ ผมปลูกหญ้าอยู่ สามสี่ ชนิดนะครับ ที่เน้นๆก็จะเป็น อันนี้นะครับเนี่ย เป็นหญ้าขนนะครับ กับหญ้ากินนีนะครับ ก็ กำหนด ขั้นต่ำนะครับ วันละสามสิบถึงวันละห้าสิบหลุมนะครับ ก็ปลูกขยายไปเรื่อยนะครับ พี่น้องครับเนี่ยครับ นะครับ ทำเมื่อ เมื่อกี้นะครับ สักครู่ที่ผ่านมานะครับ ตีห้าตีห้าครึ่งผมก็จะมาถึง ถึงนาถึง จุดที่ทำงานแล้วครับ ก็จะเดินรอบๆแบบนี้นะครับ พี่น้องครับ ดินอีสานเป็นดินที่ ฝั่งโซนสังขะปราสาทนะครับ บางส่วนบางพื้นที่ก็จะเป็นดินที่ ดินเหนียวปนทรายนะครับ ไม่ใช่ดิน คุณภาพดีนะครับ ก็เหมาะแก่การทำข้าวมะลินะครับ พืชก็จะไม่ค่อยงามนะครับ อันนี้เป็นหญ้าคานะครับ พี่น้องครับ อันนี้ผมเอาหญ้า หญ้ากินนีลงแล้วนะครับครับ พอสักหน่อยหญ้ากินนีเขาก็จะแตกขยายนะครับ ก็เม็ดร่วงมาก็จะเป็นแหล่งทำงานนะครับ เป็นแหล่งอาหารสัตว์ของเราอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ที่ผมปลูกเมื่อปีที่แล้วนะครับก่อนเนี่ย อันนี้เพิ่งปลูกนะครับ นี่ก็เพิ่งปลูกนะครับ อย่าไปรังเกียจอาชีพเกษตรนะครับ เกษตรเราทำไว้ดูเล่นนะครับ ผมมีอาชีพรับราชการนะครับ เป็นตำรวจนะครับ แต่ส่วนตัวก็จะ ปลีกตัวนะครับ มาทำเกษตรทุกวันนะครับ วันหนึ่งเราเกษียณอายุราชการนะครับ หรือ มีอุบัติเหตุทางอาชีพราชการที่ไม่คาดคิดนะครับ อาจจะ มีเหตุใดๆนะครับ ที่ต้อง ออกจากราชการก็มีสิ่งที่รองรับนะครับ ความคิดคนนะครับ ถ้ามันได้โลดแล่นนะครับ มันได้ลงมือทำงานแล้วก็จะ ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีสิ้นสุดนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ที่ผมปลูกนะครับ ปลูกเมื่อ ประมาณเดือนที่แล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเม็ดเขาก็ร่วงนะครับ พี่น้องครับ ก็ดีกว่าหว่านนะครับ บางจุดบางพื้นที่พี่น้องว่า สงสัยว่าทำไมไม่เอาเม็ดมาหว่านเลยนะครับ เม็ดหว่านนะครับ ผมหว่านแล้วบางทีก็ติด บางทีก็ไม่ติดนะครับ แต่เก้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ไม่ติดครับพี่น้องครับ ไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไรนะครับ แต่ว่าถ้า ถ้าเรา ปลูกแบบนี้นะครับ คือรากเขาสัมผัสดินเลยนะครับ พี่น้องครับ พอรากเขาสัมผัสดินนะครับ ในช่วงหน้าแล้งนะครับ ช่วงหน้าฝนก่อนนะครับ ช่วงหน้าฝนนะเขา จุดตรงไหนที่เราไม่ได้เกี่ยวนะครับเขาก็จะ มีเม็ด มีเม็ด เม็ดหญ้านะครับ ที่เขาแตกขยายพันธุ์ตามธรรมชาตินะครับ เมื่อเขา ขยายพันธุ์ตามธรรมชาตินะครับเราพอเราเก็บเกี่ยวนะครับไล่ทีละช็อตนะครับ พอเราเก็บเกี่ยวนะครับ เสร็จในช่วงหน้าแล้งนะครับ เริ่มเข้าสู่หน้าแล้งวัวก็มากินนะครับ เมื่อวัวมากินนะครับ ก็จะเหยียบย่ำข้างๆนะครับ ก็ทำให้เม็ดหญ้าที่ร่วงลงสู่ดินนะครับ เขาได้สัมผัสดินโดยตรงนะครับ ก็จะเกิดการแตก ขยายพันธุ์นะครับ โดยการงอกนะครับ เพิ่มจำนวนมากขึ้นนะครับ ถ้าอยู่ๆเรา เอาเม็ดมาหว่านตามธรรมชาติที่เป็น ใบไม้ใบหญ้าหนาๆนะครับ เม็ดเขาไม่ได้สัมผัสดินนะครับอ่านั่นเป็น เป็นความเข้าใจนะครับของผมนะครับ ก็เป็น สิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่นำฝากพี่น้องนะครับ อะไรดีมีประโยชน์เก็บไปใช้ครับ อะไรผิดพลาดก็ขออภัยนะครับพี่น้องที่รักในการทำเกษตรหรือสร้างอาชีพนะครับ ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ